สวัสดีครับฟาร์มจิ้งหรีดบางบ่อนะครับ มื้อนี้นะครับจะพาพี่น้องนะครับมาแนะนำนะครับวิธีการ เตรียมคอกจิ้งหรีดนะครับ เพื่อที่จะปล่อยจิ้งหรีดในรุ่นถัดไปนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นคอกจิ้งหรีดที่เฮาเพิ่งจับจิ้งหรีดออกไปนะครับ จากรุ่นที่แล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเฮาได้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วมื้อนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการในการเตรียมนะครับสำหรับ ที่จะลงจิ้งหรีดในรุ่นถัดไปนะครับ อันดับแรกนะครับเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับคอกจิ้งหรีดนี่นะครับ หลังจากเราทำความสะอาดแล้วนะครับ ของผมนะครับจะเอาปูนขาวนะครับ มาโห้ยที่พื้นคอกนะครับโห้ยบางๆนะครับ ตรงนี้ปูนขาวนี่ เราสามารถไปขอที่กรมพัฒนาที่ดินได้นะครับ เพิ่นแจกฟรีนะครับ หรือว่าเราจะซื้อตามร้านอุปกรณ์การเกษตรก็ได้นะครับ มีคือกันนะครับ ผมจะห้อยบางๆนะครับ ปูนขาวนะครับ จะช่วยให้ในเรื่องการป้องกันเชื้อรานะครับบ่ให้เชื้อราเกิดขึ้นที่บ่อนะครับ แล้วเฮาก็ห้อยแค่บางๆพอนะครับบ่ต้องห้อยหลายนะครับ อันดับถัดไปนะครับ ก็คือเป็นการเตรียมไม้นะครับ นี่นะครับ เป็นการเตรียมไม้นะครับ เพื่อห้องแผงไข่นะครับ ตรงนี้นะครับของไม้ที่ผมเตรียมไว้นะครับ เป็นไม้ไผ่นะครับ ผมใส่ไม้ไผ่นะครับ ตรงนี้บ่ต้องซื้อนะครับ ไปตัดมาจากสวนนะครับ สามารถใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็ เฮาก็จะใส่ หาแนวหนุนนะครับ หนุนไม้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะ ให้ด้านล่างนะครับ มีระยะพื้นที่มีระยะเว้นนะครับ จากแผงไข่ถึงพื้นนะครับ ตรงนี้เพื่อที่จะให้อากาศด้านล่างนะครับ สามารถถ่ายเทได้สะดวกนะครับ ตรงนี้ก็ ผมความสูงนี่อยู่ประมาณ 10 ถึง 15 เซนนะครับ ของผมนะครับ ผมใส่ขวดน้ำขวดเป๊ปซี่นะครับขวดเป๊ปซี่ขวดละ 12 บาทนะครับ ที่เฮากินนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นการ ประหยัดต้นทุนนะครับเฮาบ่ได้ซื้อนะครับ ตรงนี้ก็เอามาห้องได้เลยนะครับ พี่น้องก็ลองไปหาแนวห้องได้เลยนะครับ โดยบ่ต้องซื้อนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดต้นทุนของเฮานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับเฮาก็จะเอามาห้องไว้นะครับ เตรียมไว้แล้วมื้ออื่นนะครับเฮาก็จะเอาแผงไข่มาเลี้ยงนะครับ ตรงนี้บ่อนี้นะครับเฮาพักไว้1อาทิตย์แล้วนะครับ เพราะว่า ก็จะครบรอบพอดีกับการ จิ้งหรีดรอบถัดไปนะครับ ก็จะคลอดออกมาก็จะประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็จะครบรอบพอดีเป็นการพักแผงพักบ่อไปในโตนะครับ1อาทิตย์นะครับ แล้วก็จุดสำคัญเลยนะครับในการเตรียมนะครับ ก็คือต้อง ให้ด้านล่างนะครับ มีพื้นที่โล่งนะครับ เวลานั้นอากาศจะถ่ายเทได้สะดวกนะครับ ก็จะเป็นการ ป้องกันจิ้งหรีดตายได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนไอ้ที่เขียวๆนะครับเขียวๆนี่เป็น ชิ้นส่วนของต้นกล้วยนะครับ เป็นใบตองเป็นก้านของต้นกล้วยนะครับเขาเอามาตัดเอามาซับนะครับ เพื่อที่จะ ถิ่มไว้นะครับ ที่ก้นบ่อนะครับ ให้จิ้งหรีดน้อยนะครับ พรุ่งมื้ออื่นนะครับ เราจะเอาจิ้งหรีดน้อยมาลงแล้วนะครับ จิ้งหรีดน้อยก็จะมากัดกินต้นกล้วย กินใบกล้วยนะครับ ก็จะได้กินน้ำดูดน้ำจากก้านกล้วยที่เราตัดไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งไอเดียนะครับ ที่ผมเฮ็ดไว้นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ผมเฮ็ดไว้เป็นแปวของคอกจิ้งหรีดนะครับ จะเฮ็ดไว้ทั้งสองฝั่งนะครับ หัวท้ายนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมจะเอากระดาษปิดไว้ก่อนนะครับ เอาถุงพลาสติกนะครับ ปิดไว้นะครับ เพราะว่าจิ้งหรีดน้อยนี่ มันจะสามารถออกฮูนี้ได้นะครับ เพราะว่าตาข่ายที่ผมใส่ไว้นี่คือเป็นตาข่ายที่ค่อนข้างตาถี่นะครับ แต่ว่าจิ้งหรีดน้อยจะสามารถออกไปได้ แต่เราจะเอากระดาษ เอาถุงพลาสติกนะครับ มาปิดไว้ก่อนนะครับ แล้วพอให้จิ้งหรีดได้อายุ 10 ถึง 15 มื้อนะครับ ตัวใหญ่ขึ้นมาที่จะบ่สามารถรอดออกไปได้นะครับ เราก็จั่งมาเอาไอ้ถุงพลาสติกนี้ออกนะครับ เพื่อที่จะให้อากาศนะครับ สามารถเข้ามาได้นะครับ แล้วก็โฟลว์ถ่ายเทไปได้นะครับ จากหัวไปท้ายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไอเดียหนึ่งนะครับ ที่ผมคิดขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะให้มันสามารถถ่ายเทอากาศได้ดีนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะช่วยในการป้องกันการตายของจิ้งหรีดได้อีกตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ลองพี่น้องลองไปปรับใช้เบิ่งนะครับ หลักๆในการเตรียมคอกก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ให้พี่น้องลองไปปรับใช้ลองเบิ่งนะครับ ตรงนี้ก็ขอจบการบรรยายไปเพียงส่ำนี้ครับผม ขอบคุณครับ